การมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้มนุษย์และเทวดา ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและก็ดับทุกข์ได้ พ้นจากกิเลสอาสวะ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นโคตรภูบุคคลเป็นพระอริยเจ้า เช่นเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี แล้วก็เป็นพระอรหันต์นี่นะจ๊ะ มากมายกายกองทีเดียวไปสู่เทวโลกก็เยอะมาก ท่านตั้งความปรารถนาจะเป็นพระบรมครูตั้งแต่อยู่ในทะเล ยาวนานมากถึง20 อสงไขยแสนมหากัป ตั้งความปรารถนาแน่วแน่แล้วก็สั่งสมมาตลอดเป็นอย่างเดียวตั้งการเป็นพระบรมครู สัมมาสัมพุทธเจ้า น่ามหัศจรรย์นะจ๊ะที่ครูไม่ใหญ่พูดบ่อยๆโอ้ ว่ายน้ำนี่เรี่ยวแรงก็มีจำกัดอยู่แล้ว แล้วก็คลื่นลมก็รุนแรงสัตว์น้ำก็เยอะ เพราะนั้นโอกาสถึงกับชีวิตมาก แค่ตามลำพังก็หืดขึ้นคอนะ นี่มีบนบ่าแบกมันได้ แต่ใจแน่ๆจะไปถึงฝั่งให้ได้ นี่ตั้งความปรารถนาเป็นพระบรมครู และครูล่ะ นี่ ที่จะตั้งทำหน้าที่เป็นผู้ให้แสงสว่างนะ เคยตั้งความปรารถนาจะเป็นครูไหม แบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ไม่ต้องกลางทะเลละ เอากลางคลองนี่แหละ มีไหม นี่นะ อาบในอ่างอาบน้ำอ่ะ หรือตอนล้างหน้า คือให้มันมีน้ำหน่อยเนี่ย นี่นะหรือตอน กินก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ย ไม่ต้องอาบ ตอนรับตอนเนี่ยนะเคยปรารถนาจะเป็นครูอย่างแน่วแน่ไหม นี่ไม่ธรรมดานะ <laughs> หน้าที่ครูเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ให้แสงสว่างนำวิถี สร้างเด็กๆให้เป็นคนเก่งและดี เพื่อโลกนี้งดงามตราการตา ครูเป็นปูชนียบุคคล ที่ผองชนผู้ใฝ่รู้แสวงหา ผู้ควรแก่การนบไหว้กราบบูชา ดุจบิดรมารดาที่ในเรือน ปาเจลาจา
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ
รุ่นที่แล้วที่สวนมนาวัดก็มีคุณครูกับผู้บริหารการศึกษา ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัดกันเยอะแยะ แล้วก็เขียนกลอนเขียนโคลงมา ถึงครูผู้ใหญ่นะ แล้วครูผู้ใหญ่ก็ตอบไปบ้างอะไรเงี้ยนะ แบบหนุกหนานบุญบันเทิงแต่ไม่ถูกฉันทลักษณ์นะของครูผู้ใหญ่นี่นะ แต่ก็หนุก อะไรอะไรนะของท่านที่คุณครูส่งมาเลยเสียงลือเสียงเล่าอ้างอีหยังนะไหนดู ของคุณครูไหนจำไม่ได้ ไม่ได้เอามานะ ว่าเสียงหรือเสียงเล่าอ้างอะไรนะว่าพนาว่าสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแง แล้วครูไม่ใหญ่ก็ตอบไป จะลือเสียงเล่าอ้างอันใดเล่าเอ่ย เสียงแซดลือก้องไปทั่วล่า พนาวัดปลังสดใสสว่างด้วยครูเฮย หาใช่งามแจ่มฟ้าแจ่มด้วยขุนเขา ไม่ใช่งามที่ขุนเขา หรือทิวทัศน์นะจ๊ะแต่งามเพราะว่า ผู้ให้แสงสว่างคือคุณครูได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรม โอ้ แล้วครูไม่ใหญ่ก็นึกถึง โคลงบทยังไม่ทราบใครแต่งท่านศรีปราดหรือ ท่าน สุนทรภู่ไม่ทราบนะ แต่งโคลงแบบคำผวนมาเนี่ย ฝกตนมีชะค่าไหมหลู มบตะเหลนเช่นหมูท่านบัว เคลลนคู่เคลลนไลเหยี่ยว ดอนเลือดแปนตั้งควายไห่ล่าเลืองมงอ๋อ ฝนตกมาชะขี้หมูไหล เหม็นตลบชูเหม็นทั่วบ้าน คนเลวคู่คนเลวเลวใหญ่ เดือดร้อนไปทั้งแคว้นหาร้ายลงเมืองโอ้โห ฟกตนมีจะข้าไหมหลู มบตะเลนเช่นหมูท่านบัวเนี่ย เคลลนคู่เคลลนไลอยู่ ดอนเลือดเป็นทั้งควายไหล่าเลืองมง <laughs> ครูไม่อยากมั่งนะ จื้อละเสียงล่างเอ้าไอ้ดันไล่เอา <laughs> เสียงสั่งลือแกดไปท่าลั่วพนัดว่าปลดสั่งใสเสวยดั้งเคยหู เสวยดั้งเคยหูหามใจงาจ่าแฟ้มเจ้าด้วยขุนแขม เอาไปได้เหมือนกัน นี่ไง เจอละเสียงล่างเอ้าไอดันไล่เอา จะลือเสียงเล่าอ้างอันใดเล่าเอ่ย เสียงซ่องลือแก๊ดไปท่าลั่ว เสียงแซดลือก้องไปทั่วล่า พนัดว่าปลดสั่งใส เสวยด่างเคยหูพนาวัดปลังสดใสสว่างด้วยครูเฮย หามใช่งาจ่าแฟ้มเจ้าด้วยขุนแขม หาใช่งานแจ่มฟ้าแจ่มด้วยขุนเขา นี่ นี่ เราก็เอาได้เหมือนกัน <laughs> นี่เพราะฝกตนมีจะข้าไหมหลูนี่แหละ ไอ้หมบตะเลนเชนหมูท่านบัวเนี่ย <laughs> เราก็มั่งเนอะ ชื่อละเสียงล่างเอา ไอ้ดันเลยเอา เล่าเอ้ยนี่ นี่นะ อย่าถือสาครูไม่ใหญ่เพราะครูไม่ใหญ่ไม่ค่อย มีความรู้เรื่องนี้